โอ้โห อันนี้เป็นเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยฮะ เพราะว่าล่าสุดเห็นพี่ๆอ่าชาวต่างชาติเริ่มออกมาทำคอนเทนต์กันที่เป็นรูปแบบรูปพ่อครูอะไรแบบนี้แล้วเป็นรูปแบบนั่งนั่งแบบ
นั่งอยู่กลางนิวยอร์กและแบบเป็น community กัน
ยก ใช่แบบยกมือไหว้ อะไรแบบเนี้ย
แล้วทุกคนคือทำถึงมาก
แล้วแบบทุกคนแบบเรียนรู้วัฒนธรรมไทยอ่ะแบบการไหว้การแบบการนั่งการแบบ คือทุกองค์ประกอบมันมันมันถูกนำเสนอโดยแบบคนต่างชาติอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ที่อย่างน้อยแบบเขาได้รู้จักแบบประเทศไทยได้รู้จักเขมจิราอะไรแบบนี้
ก็ฝากนะครับใน อี พี หก ที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับเทรนด์ที่ไปแตะถึง สอง ล้านนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ
ครับ
มันเกินความคาดฝันขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วก็ยอดยอดวิวยอดดูที่มัน new high ขึ้นไปอีกเนี่ยพวกเราขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อทุกสื่อที่
ขอบคุณครับ
คอยช่วยเราเลี้ยงกระแส คอยช่วยบอกต่อพวกเราตลอดนะครับขอบคุณมากจริงๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
ครับ
ฝาก อี พี เจ็ด ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้น หลายเรื่องเลยนะครับก็อยากให้รอดูรวมถึง อี พี ต่อๆไปจนถึง อี พี สิบสอง นะครับก็น่าจะมีอะไรให้ติดตามอีกเยอะ
ครับ
แล้วก็เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันซีรีส์เขมจิราต้องรอดไปสู่ระดับโลกกันนะครับขอบคุณครับ